สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในการมาเล่นเกมกับวีแล้วนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้เล่นกับวีหรอกนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมสยองขวัญ แซตตาแนวแซตตาไอ้เฮียนี่แหละไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไอ้ นี่ โอเคอันดับแรกเราต้องไปหาถ่านกันก่อนนะครับผม เพราะว่าผมนั่งเป็นกุ้งไม่ได้แล้วว่ะ หาถ่านเหรอไร้สาระ เฮ้ยกดแดนไงอ่ะ กดคิวอ่ะ ไม่ใช่นะ กดแดนกดไหนอ่ะ สเปซบาร์ก็ไม่ใช่ อีอ่ะ ไม่ใช่ กดคิวตรงกดวิ่งไหนอ่ะ ไม่ถึงกดแดชตรงไหนวะทุกคน
Great job! Now, could you add coal to the fireplace? It keeps the workshop cozy.
โคล ทาน Let's go เพราะว่าหลังจากที่เคยเล่นเกมนี้มันหลายทศวรรษถึงยังไม่เคยเล่นนะ เราก็มาหาถ่านจากด้านบนกันเลย นี่ไงเจอแล้ว E มันเก็บได้แค่ทีละหนึ่งอันนะทุกคน ไม่เคยเล่นจะเก็บได้ทีละหนึ่งอัน เอาฟาด E ไอ้เหี้ย กูยังไม่รู้เลยว่ากดแบบแดตรงไหนอ่ะ โอเคทุกคน อันตาว่ะไม่ใช่
Last task for the day. <laughs> Make sure you're asleep before 10 p.m.
ไปเลยนะคะท่านผู้ชม ปรับเป็นภาษา
Feel free to roam and grab some food.
ไทย ก่อน
Rest is important.
การพักผ่อนเป็นสิ่งจำเป็นเฮียไม่ได้อ่านซับให้เพราะว่ากูไม่รู้ Let's go นี่ไงเค้กเตรียมตัวกด E E A E E Let's buy now อันนี้มันมีหิวอาหารแล้วนะครับ เราจะเป็นต้องตุนอาหาร ไอ้เหี้ยเคลเคลเคล อุ้ยเสียงดังว่ะไอ้เหี้ย โอเคเราจะมานอนเลย เสียงดังไปว่ะ
Something's wrong. Something's wrong.
รับไม่ได้
Something's wrong with Santa. Something's wrong with Santa.
กดตัวอะไรเปิดไฟฉายอ่ะ
He's changed.
นี่อะไรวะ แสตาหน้าหมีไอ้เหี้ยมึงมาอาบทำกับเพื่อนกู
There's no escaping
เวลี่แล้วเวลาช
Christmas.
เวลี่แล้วเวลาช อะไรอ่ะกดตัวไหนอ่ะเป็นการเอาไฟฉายออกมา ไม่กดตรงไหนเป็นการเอาไฟฉายออก
Ho, ho, ho! You can't hide from me!
มา
I see very naughty.
กดตัวไหนวะ
There's no escaping Christmas.
ไอ้เหี้ยเสียงอย่างดัง หลอน
Ho, ho, ho!
ไม่เปิดไฟดวงนี้ดิ
You can't hide from me! Running away? That's not very festive of you!
ทุกคน ส่วนผมก็จะนอนตรงนี้
Ho, ho, ho! You can't hide from me!
แล้วค่อยออกไป
Ho, ho, ho! You can't hide from me!
ทำไม เพื่อนมันโดน จับได้เยอะจังวะไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยอ่ะ
Ho, ho, ho! You can't hide from me!
ไอ้เหี้ย อะไรเอาชีวิตรอดจนถึง6 โมงเช้าอ่ะ โอ้มีคนตายแล้วหนึ่ง
Ho, ho, ho! You can't hide from me!
ไม่ใช่มั้ง ไม่สนว่า แต่ว่ามันก็6 ชั่วโมงเช้ามันจะ6 โมงมันตีเที่ยงคืนแล้ว ทุกคนกูหิว อ่ะมันก็ปิดไฟไปเด็ ไอ้เหี้ยทุกคนผมยังไม่รู้เลยว่าไฟฉายมายังไงอ่ะ ข่าวนี้ต้องการแค่เรา ไอ้เหี้ย ก็จริงนี่นา โอ้ยเหี้ยกูตกใจหมดเลยสัตว์เสียงอย่างดัง
Escaping Christmas.
เอ็กเหี้ยอะไรอ่ะ
Ho, ho, ho! You can't hide from me!
คลิปละ เฮียเว้ย ไปเลยจ้า
I see.
ไอพวกหน้าหม้อเอ้ยเฮีย
There's no escaping Christmas.
Trying
อะไรอ่ะ กูเล่นของกูนะ เสียงมันดังมากเลยอ่ะเฮียแล้วกูหิว นอนก่อนเลยแล้วกัน
Come out, come out, wherever you
ก็ฟื้นฟู energy นะคะทุกคน คำไล นอนเอา energy เอาว่าผมว่าน่าจะตายภายในเร็วๆนั่นแหละเพราะหิวอาหารแล้วก็เย็นจัด
I see you.
แล้วไปจากกูยังไม่รู้เลยว่าเปิดตรงไหน
There's no escaping Christmas.
กด1 2 3 4 5 6 7 9 10กูยังไม่รู้เลย เนี่ยกูจะตายแล้วแล้วตามอยู่ใกล้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
Come out, come out, wherever you are.
ว้า หน้ากูเลยสายตา เนี่ยเอ้ย
Come out, come out, wherever you are.
ไม่มีใครหลบหนีออกไปได้ตายหมดตี้ เชี่ย ทุกคนแม่งโคตรน่าเกลืออะไรกูบอกตรงนี้อ่ะเอ้ย ผมก็ยังไม่รู้เลยวิธีเปิดไฟฉายอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ยว่ากูเล่นไม่ผ่านหรอก เล่น6 คนดีเว้ยเพื่อนเล่น6 คนน่ะ อะไรอ่ะเร็วๆใน มันถึงได้ไงครับหนู เฮ้ย ขึ้นมาแล้วผล ชีพละ ต่อเลยนะครับทุกคน ผมตอนแรกผมไม่ได้อัดคลิปตรงนี้นะเพราะผมลืมอ่ะก็เลยเอามาอัดในเกมอ่ะ ทุกคนผมก็ ถ้ามันเสียงดังไปผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะผมอยากเบาเสียงมากเลยเสียงมันโคตรดังเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ so like you do เดสติกบริมบอก บิ๊กลุกขึ้นมา โอเครอ3วินะคะทุกคน เจ็บหูจังเลยวะ พวกเราเอว โยคอมลันโอเค
Welcome to Santa's Workshop! Great to have you on board!
ดีใจที่อยู่บนเรือ
To start off,
แล้วก็
please help us by cleaning up the trash.
โปรดช่วย เราด้วยพระเจ้าแหละหมูยา
We like to keep the workshop tidy and cheerful.
แล้ว ก็ใช้จะให้ ฉุกเฉินอะไรวะกว่าไม่ทันล่ะ ตรงไหนอีกวะ กูว่าไอ้เหี้ยที่มัน AFK ไม่ก็มันกลัวขี้หัวตัวหายแล้วเหมือนกู กดแดชไงอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาถังขยะออกหมายความว่าไงเอาถังขยะออก ไม่ใช่ถังขยะไม่ใช่ขยะ มันดูเสียงเสียเพื่อเลย อันสุดท้ายอยู่ไหนวะทุกคน ผมว่าไงผมก็ไม่รอดแหละ เชื่อผมเถอะ ชานซาเตียอะไรขึ้นตัว
Great job!
วะ
Now, could you add coal to the fireplace?
ตอนนี้คุณ สามารถพัฒนาหินในเตาผิงได้หรือไม่
It keeps the workshop cozy.
มาช่วย จุมป้ามึงไงเนี่ย มีแต่เวลี่โลวิลัส เวลี่โลวิลัส นั่นแหละ ไอ้เฮียอี เอ๊ก็บอกแล้วไงว่าสามารถใช้หยิบถ่านหินได้มากกว่าหนึ่งชิ้น มาทุกคน ไอ้เนี่ย มึงยืนอะไรวะ กระโดดไม่ได้ด้วย คีบไป แล้วทุกคน มันก็จี้ตั้งแต่แรกแล้ว เอาเฮ้ยถ่านหายไปไหนอะ เดี๋ยวกูเห็นถ่านตรงนู้น แต่กูไม่สามารถแดดได้ไอ้เหี้ยถ่านเต็มไปหมดเลย เอาถ่านลงไปใส่เตาถ่านของเขาทุกคน อีโอเค
Last task for the day.
ภารกิจสุดท้ายของวันนี้
<laughs> Make sure you're asleep before 10 p.m.
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณนอนหลับก่อน
Feel free to roam and grab some food.
เรื่องการฉลาดและเดินเรื่องของอาหารการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ
Rest is important.
โอเคผมจะไม่ต้องอ่านตลอดนะเนี่ย แล้วก็หยิบก็เวเล่แล้ววิลา เวเล่แล้ววิลา วันหนึ่งนะหยิบไฟฉายไงวะ ยังไม่ช่วยเลย แล้วไปละ กูมารอแล้วถ้ามันจะเสียงดังขนาดนี้ กูเตรียมเอาหูฟังออก โอเคทุกคนผมเอาหูฟังออกแล้ว มีคนร้องไห้เลยแล้วจากนั้นมันก็จะรู้สึกว่าแตก
Something's wrong with Santa.
เวลี่แล้ววิลัดอาจารย์สอนให้นั่งอยู่หน้าประตู
Something's wrong with Santa.
พูดอะไรของมันวะ แต่กูก็ไม่รู้ที่เปิดไฟฉาย
He's changed!
เฮียโอเค
There's no escaping Christmas.
เราจะเป็นต้องอีด มีทั้ง energy ดีไม่พอไงอ่ะ มันจะยากไปไหมวะ ผมก็ยังไม่รู้วิธีกด เปิดไฟฉายเล
Come out, come out, wherever you are.
ย เฮียเวลี่โลเวลาคิวนั่นน่ะ
Come out, come out, wherever you are. Ho, ho, ho! You can't hide from me! You've been very naughty, trying to escape.
ไอ้เหี้ยต่างคนต่างตัวไอ้เหี้ย
Ho, ho, ho! You can't Hide from me!
You've been very naughty.
I see you. There's no escaping
Trying to escape.
เฮีย
Christmas.
กูไม่รู้ว่าเปิดไฟฉายไง
Come out, come out, wherever.
โอ้ กูนอนดีกว่า
Come out, come out, wherever.
ไอ้เหี้ยบอกว่า ยังไงอ่ะมันก็ไม่มีทางจบหรอกถ้ากูเปิดไฟฉายไม่ได้แล้วแดดไม่ได้ อันจริงหนึ่งแม้ผมทำแบบนั้นได้มันก็ไม่มีทางจบหรอกเพราะแม่งไอ้เหี้ยแม่งยากคิด เลยแล้วซานต้าแทนที่มันจะไปตรงอื่นมันไม่ไปแล้วมันสามารถขึ้นกระไดมาได้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
Come out, wherever you
อันนี้ว่าน้องผมมันเล่นเลย เรียนนอนพักผ่อนเอา energy แล้วค่อยลุกไปเอาอาหารนะครับ โอเคได้ละ ไอ้เพื่อนมันหายไปไหนวะ ผมได้ยินเสียงอยู่ฝั่งเนี้ย
I see you. There's no escaping Christmas.
โอเคไม่อยู่ฝั่งนี้ เสียงมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว
Ho, ho, ho! You can't hide from me! Come out, come out, wherever you are, trying to escape. Ho, ho, ho! You can't hide from me!
เอ้ยเพื่อนกูมันโดนไปแล้ว
Come out, come out, wherever you are.
เฮีย
You can't hide from me!
ยิบละ เนี่ย
There's no room for cowardice in my workshop.
โอเคทุกคนผมชีพเลยจริงๆไรเฮียตายเลยเพื่อนไม่ก็เก็บของเลยก็ใครก็ผมมันไม่หาไฟฉายไม่เจออะทำไงได้อะ มันก็เลยมองไม่เห็นทางอะเฮีย
Ho, ho, ho! You can't hide from me!
เราจะมารอดูคนอื่นรอดูเพื่อนนะครับทุกคน ซานต้าตามหลังมึงมาตายเองโง่ แต่ว่าซานต้ามันก็เดินช้านะ โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
I see very naughty.
อะไรวะ
There's no escaping
ไม่มีใครหลบหนีไปได
Christmas.
้ แตกกูแล้ว โอเค ก็ถึงเวลาแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ ไปก่อนนะครับ บาย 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 ไอ้เหี้ยโอ้ย